ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับแอมวินเทจสวยคลาสสิกเสียงดีเสียงเด็ดขาดหนักแน่นออกครบเครื่องมาจากญี่ปุ่นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ TRIO ใบไม้ KA สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ Made in Japan ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับอายุ สี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ภายในนะครับเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่มีซ่อมหรือเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นลูกบิดต่างๆ volume ต่างๆนะครับภายในภาคขยายเดิมๆทั้งหมดนะครับเป็นแอมรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่นักเล่นต่างหากันเล่นนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสภาพภายในขอบอกเลยว่าเดิมๆนะครับซึ่งหาได้ยากมากนะครับสภาพแบบนี้นะครับสวยสวยจัดว่าสวยเลยนะครับมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผ่านกาลเวลามา สี่สิบ กว่าปีแล้วก็ยังโอเคอยู่นะครับตัวนี้กำลังขับนะครับสามสิบวัตต์บวกสามสิบวัตต์นะครับ อาร์ เอส นะครับ ขับลำโพงนี่ใหญ่ๆนี่กระจายเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเบสนี่หนักแน่นมากนะครับมี loudness ให้นะครับตัวนี้นะครับผมไม่ได้เบา volume เลยนะครับแค่ปิดซีดีไว้เฉยๆนะครับไม่มีเสียงจีฮัมกวนแม้แต่นิดเดียวนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องภายในนะครับ ไปดูเครื่องก่อนนะครับ เครื่องภายในนะครับสวยสะอาดตานะครับรุ่นคลาสสิกนะครับวงจรวินเทจนะครับนี่ครับหม้อแปลงนะครับซีลทองแดงอย่างดีไฟร้อยโวลต์เดิมๆนะครับตัวนี้นะครับยังเป็นร้อยโวลต์อยู่นะครับหาหม้อแปลงได้นะครับหม้อแปลงใช้สักสองร้อยวัตต์ก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวนี้หม้อแปลงหาง่ายราคาไม่แพงนะครับด้านหลังสวยงามนะครับสวยงามนะครับไม่มีสนิมนะครับพวกต่อสัญญาณต่างๆสวยนะครับ phono นะครับเล่นแผ่นเสียงได้นะครับมีช่องต่อนะครับตัวนี้นี่ครับ volume ต่างๆเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะอะไหล่ต่างๆนะครับ สวยครับตัวนี้นะครับ ภาคขยายเดิมๆนะครับอะไหล่หาง่ายนะครับรุ่นนี้อะไหล่เยอะแยะนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าเสียขึ้นมานี่ซ่อมได้สบายครับรุ่นนี้นะครับ ซ่อมง่ายนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาเครื่องและทดสอบเสียงให้ฟังนะครับ ใครอยากได้แอมวินเทจสวยๆนะครับเสียงดีๆก็จัดไปได้นะครับนับวันยิ่งหายากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นนี่จะหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีก็ไม่มีเลยนะรุ่นนี้เขาไม่ผลิตแล้วนะครับ หายากมากนะครับตัวนี้นะครับไม่ค่อยมีมานะครับแล้วราคาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันหายากนั่นเองนะครับสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวทดสอบเสียงให้ฟังกันเลยนะครับ
ความรักประจักษ์ใจฉัน
นี่เราเน็ตนะครับ
ตั้งแต่วันพบเธอวันแร
แหลมนะ
ก
เบสนะครับ
ความรักดูดูก็แปลก
balance
ไม่เอาพระเจ้าก็แจก ให้ลองรัก พอรู้เธอคู่กับใคร ยิ่งเจ็บใจ ปวดใจเสียจริงยิ่งหนัก อนาคตเราคงอกหัก ห้ามใจไม่ทันจึงรัก รักคนมีเจ้าของ ถ้ารู้ตัวเสียนาทีแรกพระเจ้าเอารักมาแจกก็คงไม่รักมาคลอ คงจะมานี้นาไม่มอง นี้นาที่ทองที่เคลือบด้วยความระทม มีรักก็ต้องมีหวัง เมื่อหมดหวัง หัวใจก็พานระบม มีแผลมีรอยระทม คิดไปน้อยใจเหลือ คม คมอารมณ์ไม่ไหว ถ้ารู้ตัวเสียนาทีแรกพระเจ้ารักมาแจกก็คงไม่รักมาคลอ คงจะเมินนี้นาไม่มอง นี้นาที่ทองที่เคลือบด้วยความระทม มีรักก็ต้องมีหวัง เมื่อหมดหวัง หัวใจก็พานระบม มีแผลมีรอยระทม คิดไปน้อยใจเหลือคม คมอารมณ์ไม่ไหว
เป็นไงครับเสียงสุดยอดมากเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เสียงดีไม่แพ้ยี่ห้ออื่นๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ